สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กุ๊กเก่งอะไหล่ซิ่งนะครับ จะมา รีวิวสินค้านะครับ เป็นสวิงอาม KSR ยาว 7 นิ้วนะครับ ก็คืองานของเราก็จะเน้นงานเชื่อมนะครับ ลูกค้าลองเข้ามาดูงานเชื่อมของเรานะครับ งานเชื่อมของเราจะเนียนทุกจุดนะครับ เน้นทุกรอยต่อรายละเอียดทุกส่วนนะฮะ หูเชื่อมจุดต่อรอยยึดของเราจะเนียนนะฮะ ของเดิมเนี่ยจะยาวอยู่ที่ 19 นิ้ว เดี๋ยว ต้องดูแนวนี้ สวิงอาร์มเดิมของ KSR เดิมเราเนี่ยจะยาวอยู่ 19 นิ้ว จะยาวอยู่เท่านี้นะ อันนี้ตัวนี้จะยืดออกมา 7 นิ้วนะครับ ก็จะเป็น 26 นิ้ว อันนี้ลูกค้าสั่งทำนะฮะ งานพิเศษ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของทางร้านเราติดต่อได้นะฮะเพจกุ๊กเก่งอะไหล่ซิ่งนะครับ หรือสอบถามทาง inbox ได้เลยนะฮะ เรามีบริการให้หมด อาร์มยืด อาร์มเท่าเดิม ดามบนดามล่างเรามีให้หมดนะครับ ขอบคุณนะฮะ